แล้วเบิ่งแหน่บ่ได้กินเสียข้าวจักซื่อๆเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูล่ะซอยคนตายว่า ซอยเคียซอยปีนข้าว เบิดมื้อโลดบ่หนีไปไสเด้ปีนอยู่ชาตินี้ล่ะยังมื้อ
บ่ได้กินข้าวเด้พี่น้อง
<laughs> กินแต่แมงเด้เดี๋ยวนี้
<laughs>
ลูกก็กินแมงเคียให้กันกินดีดีเบิ่งแหน่เลี้ยงลูกนี่จะแม่นหัวอกแม่เบิ่งดูนั่นหัวอกแม่แท้ๆเด้ เลี้ยงลูกเคียไว้ไว้ มีหยังก็ตุ่มใส่ให้ลูกเบิ่งลูกก็หุ้มเอา หุ้มกินนำแม่ เคียอยู่ไวไวเอาโลด เป็นผู้ปีนเข้าซอยเจ้าของตายว่า
เบิดมื้อเบิดเว็น
เบิดมื้อเว็นบ่ได้เซาขาเซาแข้งนี่กับลูกซอย เป็นตาเลี้ยงไว้ตายว่าจั่งซี้ บ่ได้กินเม็ดข้าวเปียกเด้อจ้าบ่ได้กินเม็ดข้าวเปียกกินแต่แมง ขาแม่บ่ได้อยู่ได้เซาล่ะเขี่ยหาให้ลูกกิน เบิ่งเปียงเพิ่น
ผู้ช่วยจ้ะผู้ช่วยลำดับหนึ่ง
ผู้ซอยปีนข้าว ผู้ซอยปีนข้าวบ่ได้อยู่ได้เซาล่ะขาเพิ่นไวไวอยู่จั่งซี้เบิดมื้อออกจากหม้องหนึ่งก็ไปตำหม้องหนึ่งล่ะเขี่ยหม้องหั้นแล้วก็มาเขี่ยหม้องนี้ เขี่ยให้บาง
ยามหมู่แต่กี้บ่เกี่ยบ่เอาใส่แต่ตัวหมู่ตัวผู้อยู่นำกัน
มีฮอดยามเฝ้าประตูพู้นเดะนั่น เฝ้าประตูไว้บ่ให้ผู้อื่นเข้ามาเบิ่งเปียงพู้น ทหารพรานอย่างดี ผู้นั้นกำลังสิมาลักอิหยังเขาล่ะสอนรามบ่ได้เด้อเจ้าอะ เพราะว่าเขามีนายทหาร เห็นบ่เนี่ยเสียพรานนอนอยู่เนี่ย
ทหารสองตัวไปทางใด สองตัวนี้
เขี่ยให้ลูกกินเขี่ยให้ลูกกิน
เขี่ย ไก่ก็ช่วย